สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้รายการที่นี่นครระยอง จะพาทุกท่านไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ไปรับโอโซนในป่าเชิงธรรมชาติกันบ้างดีกว่าค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมมาชมธรรมชาติป่ากลางเมือง ที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีความชุ่มชื่นเต็มไปด้วยโอโซน เติมความบริสุทธิ์ลงปอดกันได้อย่างเต็มที่ท่านผู้ชมลองมองไปรอบๆนะคะ ท่านจะเห็นระบบนิเวศเหล่าสัตว์น้ำที่เกิดและอาศัยอยู่ในธรรมชาติในป่าชายเลนแห่งนี้ค่ะ ซึ่งป่าชายเลนแม่น้ำระยองแห่งนี้ตั้งอยู่ณใจกลางเมือง ในเขตเทศบาลนครระยอง ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง โดยมีผู้ก่อตั้งกลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนเป็นคนแรก ก็คือคุณปู่คินนาวงศ์ค่ะ จนถึงทุกวันนี้ได้กลายเป็นกลุ่มอนุรักษ์ที่คอยฟื้นฟูแม่น้ำระยองและป่าชายเลน กลุ่มอนุรักษ์กลุ่มนี้จะเป็นผู้คอยดูแลรักษา ฟื้นฟูให้ป่าชายเลนแห่งนี้ให้มีความสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา คอยเพิ่มพื้นที่ป่าชายเลน โดยเริ่มแรก ป่าชายเลนแห่งนี้เกิดจากความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับเทศบาลนครระยอง และขยายผลไปสู่กลุ่มเยาวชน นักศึกษา ข้าราชการ บริษัทเอกชน นักท่องเที่ยว ที่ได้เข้ามาช่วยกันปลูกป่า สร้างคอนโดปู เพื่อเสริมสร้างแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยให้กับสัตว์น้ำ และคอยให้ความร่วมมือในการทำความสะอาด เก็บขยะในป่าชายเลน ซึ่งนอกจากนี้ยังได้จัดให้มีกิจกรรมปลูกจิตสำนึกรักท้องถิ่น ถ่ายทอดภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ สู่เยาวชนคนรุ่นใหม่ในชุมชน เพื่อที่จะเป็นกำลังสำคัญในการปกป้องทรัพยากรของชุมชน และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่พร้อมจะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคน ที่จะมาเยี่ยมชมความสมบูรณ์ของระบบนิเวศที่นี่กันค่ะ ป่าชายเลนปากแม่น้ำระยอง เป็นป่าชายเลนที่มีความสมบูรณ์และสวยงามอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดระยอง เส้นทางธรรมชาติของป่าชายเลนที่นี่นะคะ จะเป็นสะพานไม้ ทอดยาวเข้าไปที่จุดหอชมวิวเฉลิมพระเกียรติศูนย์การเรียนรู้ ระบบนิเวศป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำค่ะ ซึ่งที่นี่เป็นเส้นทางธรรมชาติ ด้วยสะพานไม้ยกระดับ ความยาวประมาณ หนึ่งกิโลเมตรตลอดเส้นทางเราจะได้ชมพันไม้หลากหลายชนิดสองข้างทาง ที่จะมีความร่มรื่นด้วยเงาของต้นลำแพน ต้นโกงกางทั้งใบใหญ่และใบเล็ก ได้สัมผัสธรรมชาติแบบเต็มๆ และผลสำเร็จจากการร่วมมือร่วมใจ จากการทำงานอย่างแข็งขันของกลุ่มอนุรักษ์และฟื้นฟู แม่น้ำป่าชายเลน ที่เห็นได้ชัดเจนคือผืนป่าชายเลนขยายกว้าง จนมีพื้นที่จำนวนกว่า สามร้อย ไร่ ซึ่งเป็นป่าชายเลนผืนสุดท้ายของเมืองระยองค่ะ ผืนป่าแห่งนี้ยังคงความอุดมสมบูรณ์ มีความหลากหลายของพืชพันธุ์ต้นไม้นานาชนิด เป็นแหล่งเพาะพันธุ์และขยายพันธุ์ทางธรรมชาติของสัตว์น้ำ อาทิ ปูแสม ปูหนุมาน ปูทะเลหรือปูดำ ปูกระเทย กุ้งแชบ๊วย หอยพอก ปลากระพงขาวที่มีความหลากหลาย ความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ และวิถีชีวิตชาวเลในการทำประมงพื้นบ้าน ซึ่งเป็นที่มาของความภาคภูมิใจของกลุ่มอนุรักษ์แม่น้ำระยองป่าชายเลน ที่มีสมาชิกถึง เจ็ด ชุมชน ได้แก่ชุมชนสมุทรเจดีย์ ชุมชนปากน้ำหนึ่ง ชุมชนปากน้ำสอง ชุมชนก้นปึกปากคลอง ชุมชนสำริด ชุมชนทุ่งตะโนด และชุมชนเนินพระ จนได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวในหัวข้อ วิถีพอเพียงผูกพันดินน้ำป่านั่นเองค่ะ และนอกจากที่กล่าวไปแล้วนะคะ เส้นทางธรรมชาติที่เดินไปตามผัง เราจะได้เจอหอชมวิวเฉลิมพระเกียรติ หากทุกท่านอยากเห็นวิวสวยๆ ธรรมชาติสวยๆ เห็นเมืองระยอง ให้ท่านลองเดินขึ้นไปบนหอชมวิวเฉลิมพระเกียรติ เมื่อท่านเดินขึ้นไปด้านบนแล้วมองลงมา ก็จะเห็นทั้งป่าชายเลน พระเจดีย์กลางน้ำ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญของชาวระยอง ปากแม่น้ำระยอง ทะเลปากน้ำระยองในแนวยาว ซึ่งแต่ละที่มีความสวยงามมากๆค่ะ ดังนั้นหากท่านผ่านมาทางจังหวัดระยองแล้ว ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะคะ มาแวะชมป่าชายเลนปากแม่น้ำระยอง จังหวัดระยอง สถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ แล้วท่านจะไม่ผิดหวังค่ะ และในวันนี้รายการที่นี่นครระยอง ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง รายการของเราไว้นะคะ ครั้งหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวหรือรับข่าวสารสาระน่ารู้ จากรายการที่นี่นครระยอง ที่ไหน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ